ภายในแก้วเก็บความเย็นที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน หลายคนไม่รู้ว่าสแตนเลสที่อยู่ในแก้วเก็บความเย็นนั้นมีหลายเกรด แล้วแต่ละเกรดนั้นก็มีผลกับความทนทานความปลอดภัยและอายุการใช้งาน เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆในคลิปนี้ค่ะ ค่าตัวเลขที่อยู่ในแก้วนั้นบ่งบอกถึงส่วนประกอบหลักและวัสดุที่ใช้ในการผลิตที่สำคัญ เช่น เหล็ก โครเมียม และก็นิกเกิล ที่มีผลต่อคุณสมบัติของสแตนเลสในแต่ละเกรด ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือโครเมียมช่วยให้เหล็กไม่เป็นสนิม ส่วนนิกเกิลทำให้มันทนกรด ทนด่าง และผิวมันเงาไม่ดำไม่ด้านง่าย เมื่อรู้แบบนี้แล้วเรามาดูค่าตัวเลขที่อยู่บนแก้วกันค่ะ เอช ยู เอส สองศูนย์หนึ่ง ถูกที่สุดและนิยมใช้ในสินค้าราคาถูก ไม่เหมาะกับการใส่น้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มที่มีกรดแก๊สเช่นโซดาหรือกาแฟรสเปรี้ยว เมื่อโดนกรดหรือแก๊สนานๆสแตนเลสนั้นอาจมีปฏิกิริยาทำให้เกิดกลิ่นเหล็กหรือกลิ่นสนิมจางๆ บางครั้งจะสังเกตได้ว่าแก้วที่ใส่น้ำโซดาหรือรสเปรี้ยวนั้นมีกลิ่นโลหะเกิดขึ้นแสดงว่าเกรดสแตนเลสนั้นต่ำเกินไปค่ะ เอช ยู เอส สามศูนย์สี่ สแตนเลสเกรดมาตรฐานที่นิยมที่สุดในอุตสาหกรรมอาหารและก็เครื่องดื่ม เพราะว่าปลอดภัยกับอาหารและเครื่องดื่มไม่ปนเปื้อนโลหะหนัก ทนต่อกรดอ่อนและน้ำอัดลม ใส่โซดากาแฟน้ำผลไม้ได้สบายๆค่ะ ไม่ขึ้นสนิมง่ายแม้จะโดนความชื้นหรือแช่น้ำนานๆ ไม่มีกลิ่นโลหะ รสชาติของเครื่องดื่มนั้นไม่เพี้ยนค่ะ อายุการใช้งานก็จะยาวนานถ้าเกิดดูแลดีแล้วก็อยู่ได้หลายปีนะคะ แต่อาจจะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆก็คือไม่ทนกับกรดแรงๆหรือสารเคมีที่รุนแรงค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานทั่วไปค่ะ เอช ยู เอส สามหนึ่งหก สแตนเลสเกรดพรีเมียมที่ถูกพัฒนาเพิ่มจาก เอช ยู เอส สามศูนย์สี่ เพราะมีส่วนผสมของโมลิบดีนัมเพิ่มความทนทานต่อการกัดกร่อนโดยเฉพาะกับน้ำอัดลมน้ำผลไม้รสเปรี้ยวหรือเครื่องดื่มที่มีกรดค่ะ ปลอดภัยขั้นสูงสุดเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้กับเครื่องดื่มหลากหลายแล้วก็ใช้บ่อย ไม่เป็นสนิมแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นหรือมีไอน้ำเกลือ อายุการใช้งานนั้นยาวนานมากค่ะ ถ้าดูแลดีใช้ได้เป็น สิบ ปี แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วไปอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึง สามหนึ่งหก นะคะ แต่ถ้าสมมติเราใช้งานหนักหรือห่วงเรื่องสุขภาพและการกัดกร่อน เอช ยู เอส สามหนึ่งหก นั้นคุ้มค่าแน่นอนค่ะ และนี่คือตารางส่วนผสมของสแตนเลสในแก้วเก็บความเย็นค่ะ และก่อนที่คุณจะเลือกซื้อแก้วเก็บความเย็นใบต่อไป อย่ามองแค่ดีไซน์ภายนอกนะคะ แต่ขอให้มองนึกถึงเกรดของสแตนเลส เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณในระยะยาวโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ